ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะพามาอัปเดต ฟาร์มตั๊กแตนนะผมไม่ได้มาอัปเดต นานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าผม โรงนี้เป็นโรงที่เราสร้างใหม่นะครับเอาไว้สำหรับที่เราเก็บไข่มาเพาะครับผม เราเก็บไข่มาเพาะตรงนี้ ในโรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นกล่องเพาะไว้สำหรับเพาะไข่ของเรานะครับนี่ พอเราได้ตัวอ่อนออกมาแล้วนะครับเราได้ตัวเล็กออกมาแล้วเราได้ลูกเขาออกมาแล้ว พอโตประมาณสักเซน2เซนเนี่ยเราจะย้ายครับผม ประมาณสัก2เซนเนี่ยเราจะย้ายไปอีกโรงหนึ่ง นะครับโรงนี้เราเป็นโรงอนุบาลก่อน นะครับ เราจะย้ายไปอีกโรงหนึ่งนี่ครับตัวอ่อนเต็มเลยนะครับนี่ ดำๆเห็นดำๆนี่ใช่หมดเลยนะครับ หญ้านี่เราก็จะให้ทุกวันครับผม วันละ2-3 รอบ ช่วงนี้เขาจะกินไม่ค่อยหนักเหมือนตัวโตนะครับ ตอนโตนี่โอ้โหหญ้าเนี่ยมาเป็นลำรถก็ไม่เหลือครับวันหนึ่งนี่หมดเลยทั้งวันเลยครับเขาจะกินทั้งวันกินทุกอย่างครับผม กินใบกล้วยใบอะไรกินได้ทุกอย่าง อ่ะครับผมไปดูอีกโรงนึงนะครับอีกโรงนึงที่เราย้ายไปนะครับ นี่ครับผม นี่พอเราฟัก ออกมาเป็นตัวขนาดเซน2เซนเราจะย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ครับเต็มเลยนะครับอันนี้ยังไม่โตนะครับยังไม่โตเต็มที่ถ้าเกิดโตเต็มที่นี่ในนี้นี่มีประมาณล้านกว่าตัวนะครับ นี่ที่เห็นดำๆนี่ใช่หมดเลยนะครับอันนี้ยังตัวเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณสักเดือนกว่าๆ2 เดือนนี่คือถ้ากินเต็มที่นี่โอ้โห คือต้องสร้างอีกโรงนึงครับตอนนี้เราสร้างอีกโรงนึงไว้ สำรองไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะขยายตอนเขาโตนะครับ ตรงนี้จะแออัดเกินไปครับผม ครับผมอัปเดตให้ดูแค่นี้ครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงสวัสดีครับ